สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงตอนที่ 7 ของ DID Sharing Session นะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึง DID Working System ก็คือ Evaluation หรือการประเมินผล มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ รายการของ DID Sharing Session หรือช่องทางการแนะนำความรู้นะครับของเราในวันนี้ เราก็จะเริ่มจากการแนะนำว่า topic ของวันนี้คืออะไร Evaluation หรือการประเมินผลมันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ แล้วก็เราประเมินตอนไหน ประเมินอย่างไร พูดคุยกันนิดนึงในส่วนของ ช่วงแนะนำนะครับ ก็ เวลาเราทำอะไรบางอย่างเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วโดยไม่มีการวัดผล แล้วก็นำผลนั้นนะมาประเมิน มันก็จะ เหมือนศูนย์เปล่า เพราะว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรที่มันดี อะไรที่มันไม่ดี เราก็จะเลือกจับมาใช้ต่อไปไม่ได้ ทำให้เรา พัฒนาได้ช้า ถ้าเราไม่นำมาวัดผลแล้วก็มาจดว่าส่วน กิจกรรมอันไหน action อันไหนที่มันดีกับเรา หรือ action อันไหนที่มันไม่ค่อยดีกับเรา เราก็ต้อง นำมา วัดผล แล้วก็นำผลที่วัดแล้วเนี่ยมาประเมิน เพื่อมาวิเคราะห์ แล้วก็มาเลือกทีหนึ่งว่าจะใช้ต่ออะไรยังไง ในส่วนของ ที่เรามาถึงใน 03 ของเราตรงนี้ คิดว่าทุกท่านก็คงไม่ได้ว่า โอ้โหช็อกหรือว่าเซอร์ไพรส์เนาะว่าเราจะต้องมีการวัดผล เพราะว่าการวัดผลเนี่ยมันนำไปสู่การพัฒนา ต่อไปข้างหน้าได้ เดี๋ยวเราเข้าไป สู่ ในส่วนของ หาความหมายกันตีความหมายกันเลย ว่าการประเมินผลเนี่ยคืออะไร ในการตีความหมายของเรานะครับ ของวันนี้เรามีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ 1 การวินิจฉัยตัดสินผลของกิจกรรมที่ได้ทำแล้วก็ 2 การวัดเกณฑ์คะแนนตามที่ระบบนั้นๆกำหนดและนำมาลงสรุป Evaluation ไม่ได้หยุดแค่การประเมินตัวเลขผลเฉยๆนะครับ แต่ต้องเอา ผลที่ออกมาแล้วเนี่ยมาประเมินมาวิเคราะห์มาวิจัย แล้วก็มาวินิจฉัยเพื่อดูว่า พอมันออกมาแล้วเนี่ย มันได้ผลตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่า สิ่งกิจกรรมทุกอย่างที่เราได้ทำเนี่ยมันดันให้เรามาถึงตรงนี้ ได้อย่างที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ ได้อย่างที่เราหวังไว้ตั้งแต่ทีแรกไหม เนี่ยครับก็คือเป็นการประเมินผล เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งความหวังว่าสมมติ เอาง่ายๆแล้วกันคนที่ เรียนหนังสืออยู่อย่างนี้ เรา มี ข้อสอบมี test ใหญ่เลยที่เราจะต้องเข้าไปสอบ ก็ test เนี่ย มี100ข้อแล้วเราก็ อ่านหนังสือ สอบเตรียมตัวแล้วก็ทดสอบกับเพื่อนติวกับเพื่อนเอ่ยหรือติวด้วยตัวเอง อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะไปสอบ เพื่อให้ได้คะแนนที่ดีที่สุดแล้วเราก็ดูโน้ตต่างๆที่เราจดมาจากอาจารย์ที่บอกว่าเนี่ย test ตัวนี้จะออกข้อสอบแนวนี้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 บ้างนะ คุณเตรียมตัวให้ดีแล้วเราก็ไปสอบ นั่นแหละพอผลออกมาแล้วสมมุติว่าเราได้90 95จากเต็ม100ก็แสดงว่าเราเข้าใจโจทย์ที่ได้มาดี การประเมิน ผลที่ออกมาก็คือ95แต่การประเมินผล ของ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยก็คือค่าที่มันออกมาเนี่ยเราก็ประเมินว่า ด้วยที่ว่าเราเข้าใจโจทย์ ของข้อสอบดีว่าข้อสอบนี้จะออกมาเป็นยังไงเราก็เลย มีการติวมีการ เตรียมตัวให้พร้อมโดยการอ่านหนังสือแล้วก็ติวเนี่ย เราถึงได้คะแนนที่สูงตามที่เราต้องการที่อยากจะได้ ก็ถือว่าการประเมินผลตรงนี้ก็คือว่าเราเข้าใจโจทย์ ดีและเราตี โจทย์ได้ถูกต้องเราก็เลยสามารถบรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการ จิมโรนะครับได้พูดไว้ว่า ความสำเร็จเนี่ย ก็คือการทำอะไรง่ายๆทุกๆวัน ทำให้มันดีที่สุด ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยากให้มัน โหจะต้องใหม่เป็นสิ่งใหม่ตลอดเราแค่ทำในสิ่งที่ เรารู้ว่าเราทำดีเนี่ยก็ทำให้มันยิ่งดีขึ้นไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็น ความสำเร็จที่เราหวังไว้นั่นเองครับ ในส่วนต่อไปทำไมถึงสำคัญ การประเมินผล evaluation เนี่ยทำไมถึงสำคัญเพราะว่า มันจะทำให้คุณได้รู้ว่า ทำไปได้ถึงไหนแล้ว หลังจากที่คุณเริ่มทำ อะไรบางอย่างในโครงการก็ตามหรือในการเรียนก็ตามเนี่ย ก่อนที่จะหมดภาคสอบหรือว่าก่อนที่จะจบโปรเจกต์เนี่ยเราก็จะต้องมีวางไทม์ไลน์ไว้ แล้วเราก็ต้องคอยประเมินในช่วงระหว่างนั้นด้วยเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้เราทำไปถึงไหนแล้วแผนเราต้องมีการปรับไหมนั่นคือความจำเป็นของการประเมิน เราไม่ต้องรอประเมินในขั้นสุดท้ายหลังจากเสร็จสิ้นอย่างเดียว เราสามารถนำมาประเมินในช่วงระหว่างได้เหมือนกันเพื่อที่จะได้ปรับแผนให้เหมาะสม แล้วก็ดันไปให้ถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ข้อ 2 เราจะได้รู้ว่าคุณได้ทำสำเร็จอย่างที่วางแผนไว้หรือไม่ อันนี้ก็คือเป็นการประเมิน หลังจากที่โครงการนั้นเสร็จสิ้นแล้ว เราก็เทียบเลยว่า KPI ที่เราตั้งไว้ หรือจุดเป้าหมายหลักที่เราตั้งไว้เนี่ย มันได้บรรลุไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า 3 ได้รู้ว่ามีข้อใดที่ทำได้ดี แล้วก็ 4 ได้รู้ว่ามีข้อผิดพลาด 3 กับ 4 เนี่ยมันต้องไปด้วยกัน ก็คือเราจะต้องรู้ว่าข้อไหนที่ทำได้ดีกับข้อไหนที่ทำได้ผิดพลาด ในข้อที่ทำได้ดีเนี่ย กิจกรรมที่เราทำออกมาแล้วมันดันให้ผลออกมาดีเนี่ย เราก็พอประเมินแล้วก็พอวิเคราะห์ได้ว่า เรา มีข้อแข็ง ในจุดนั้นที่ซึ่งทำให้กิจกรรมน่ะออกมาดี แล้วก็ให้ผลมันออกมาดี ในส่วนข้อที่มีความผิดพลาดหรือ ข้อที่มันทำให้เวลาของโครงการนี้ต้องขยายออกไป มีความผิดพลาดอะไรบางส่วนเนี่ย มันก็จะ กลับมาสะท้อนว่าข้อนั้นน่ะเราอ่ะยังมีจุดด้อยอยู่ หรือทีมของเราเนี่ยยังมีจุดด้อย ในข้อนั้นอยู่ เราก็จะได้รู้ว่าในครั้งต่อไปถ้าทำโครงการหรือทำกิจกรรมที่คล้ายๆแบบนี้อีกเนี่ย เราก็จะสามารถ อุดช่องนี้ได้ หรือเราอาจจะตัดออกไปเลยถ้ามันไม่สำคัญในส่วนที่ผิดพลาด ครับ อันนี้ก็จะเป็น recap ว่าทำไมมันถึงสำคัญนะ แล้วประเมินตอนไหนอย่างไร ในระหว่าง การประเมินเนี่ยก็จะเป็นช่วงๆอย่างที่ได้กล่าวเมื่อกี้ว่าทำไมมันถึงสำคัญที่ต้องประเมินครับ ก็เราก็สามารถที่จะประเมินได้ในช่วงที่ระหว่างการดำเนินโครงการ และ 2 เมื่อโครงการเสร็จสิ้นแล้ว แล้วยิ่งไปกว่านั้น ถ้าวางแผนได้ดีแล้ว แล้วรู้จักถึงทรัพยากร รู้จักถึงทรัพยากรทั้งบุคคล แล้วก็เครื่องมือที่มีอยู่เนี่ย เราสามารถประเมินได้ก่อนเริ่มโครงการด้วย เราก็จะสามารถอุดช่องด้อยของเราเนี่ยได้ก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการด้วยซ้ำ แล้วประเมินอย่างไร มันก็จะมี 3 จุดที่เราจะขอแนะนำนะครับ ก็เป็นประเมินค่าที่วัดได้จากการตั้งเป้าหมาย ก็คือโกใหญ่เลย โกหลักที่เราตั้งไว้ว่าโครงการนี้อยากจะให้บรรลุ ประมาณนี้ แต่ในโกการตั้งโกเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ว่าคุณจะต้องตั้งโกที่มันสามารถวัดค่าได้ อย่าตั้งโกแบบ กว้างๆไปอย่างเช่น อยากรวยอย่างเงี้ยครับ รวยเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างมาก เราไม่รู้ว่ารวยของแต่ละคนคืออะไร บางคนก็บอกว่า 1 ล้านรวยละ บางคนก็บอก 10 ล้าน บางคนก็บอก 100 ล้านอะไรประมาณนี้ ถ้าตั้ง goal เป็นว่าต้องได้เงินเข้ามาเนี่ยก็ขอให้ตั้งเป็นตัวเลข มันจะได้วัดค่าได้ อันนี้ก็จะเข้าไปในข้อที่ว่าประเมินค่าที่วัดได้จากการตั้งเป้าหมาย 2 จาก KPI KPI ก็จะเป็นเป้าย่อยๆลงมาจากเป้าใหญ่นะครับ ก็มันสอดคล้องกัน อย่างเป้าใหญ่เนี่ยอาจจะมีหลายตัวก็ได้ หรืออาจจะมีเป้าใหญ่แล้วก็มีเป้ารองลงมา ก็คือเป็น KPI พวกนี้ในของแต่ละกิจกรรมหลักๆ แล้วก็ 3 หลังจากที่คุณได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องนำมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้รู้ว่า action ที่คุณได้ลงมือทำไปเนี่ย มันได้ประสิทธิภาพ เหมือนกับที่คุณได้คิดไว้หรือเปล่า คุณได้ประเมินไว้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า ว่าทีมของคุณเนี่ยสามารถที่จะทำโครงการนี้ได้ เพราะว่ามีความรู้ในด้าน 1 2 3 4 แล้วก็สามารถที่จะมองข้ามจุดที่ 5 ไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีความหมาย ไม่ได้มีความสำคัญในโครงการนี้ แต่ถ้าจะทำต่อในโปรเจกต์หรือโครงการหน้า ไอ้ส่วนที่ 5 มันต้องเข้ามา คุณจะได้หาจุดที่ 5 เนี่ยมาอุดช่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทำโครงการต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการว่าประเมินตอนไหนอย่างไร ครับ ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ฝากติดตามแล้วก็ชม DID Sharing Session ของเรา ท่านใดสนใจอยากจะให้เราทำวิดีโอเกี่ยวกับ topic ไหน หัวข้อไหนก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ในช่องทางดังนี้ อีเมล โทรศัพท์ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของเรา ครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ว่า Change Your World ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ